Allain แผ่นนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเล่นให้ดูครับว่า Allain แผ่นปัจจุบันเป็นยิ่งไร บอก ไปนอนซะ นอนได้แล้ว ตายเนี่ยตายเนี่ย โอ้ย ถ้ามีหน้า ถึงเวลาพี่โชว์แล้วเนาะ ถึงเวลาพี่โชว์ อย่าลืมไปดู stream สดที่ Facebook Fanpage นะครับผม เจอกัน ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนะ8 ปี เครดิตดี ไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลย TP7 มีรหัส RoV มี ID ให้เลือกจำนวนมากมาย ID เริ่มต้นเพียงแค่ 50 บาทต่อ ID ใครที่สนใจก็ลิงก์จะอยู่ด้านล่างเลยนะครับผม เจอกัน
Okay.
เฮ้ย คุณเอาเรียวมะมาเจอ Allain ผม ไปเลย
君たちは俺が絶対に守るから。
Allain ผม จ้องจะเล่นคุณอยู่โอ้ย rate ก็เอาอยู่นะ ID เนี้ย มา 73 ได้ยังไงก่อนดีกว่า ตอนนี้ต้องใช้พลังแฝงเนี่ย
เหลืออีก10 วินาที
Allain แผ่นนี้เป็นยังไงบ้าง มันไม่ได้โดนปรับอะไรไม่ใช่หรอครับ มันน่าจะเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเล่นให้ดูครับว่า Allain แผ่นปัจจุบันเป็นยิ่งไร หวังว่าจะเจอ เรียวมะนะครับ เฮ้ย ซื้อผิด โทษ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  มือ
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル
คืออยากเปลี่ยนเพลงอะครับ
MMO の理不尽さなんだ。
โอเค ต้องฆ่าเรียวมะก่อน พูดเหมือนง่าย ก็อาจจะง่ายก็ได้
誰かを見殺しにするくらいなら一緒に死んだ方がずっとマシだ。
จะตายแล้ว สวย โอเค ขอบใจมาก ได้เปลี่ยนเมาส์ละ
スターバーストストリーム
ตีไปพี่
終わりだ。
สู้ชีวิตจังผม เฮ้ย เมาส์ใช้ไม่ได้จริง วาย แป๊บหนึ่งนะ ไม่มีเพลงแล้ว Allain มันเล่นลำบากครับ
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด ระวังป่าด้วย
君は
รีบเล่นนะเรียวมะ
何があろうと返してみせる。
เดี๋ยวไม่มีเวลาให้เล่นแล้วนะ <laughs> นี่เป็นคำเตือนสุดท้ายของ
あの世界。
ARASTi เล่นได้เล่นได้
誰かを見殺しにするくらいなら一緒に死んだ方が。
ผ่าพลิกมาไม่ได้คิว ก็แอบจะไม่คุ้มนิดนึง
เน้นป้องก่อน
บูได้นะ บูมันอะ
Our Slayer Lane Tower is under attack.
skill ultimate พร้อมแล้ว
Has been defeated.
เขาเรียกอ่านเกมอะน้อง งงดิ จ่ายมาทุก skill เลย หลบได้หมดเลย ฮาคีอะ เดี๋ยวดิ ซื้อของอยู่ เมื่อกี้เติมฟรีอะไม่น่าไปเลย
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制 MMO の理不尽さなんだ。
skill item พร้อมแล้ว
ここだ。
จ่ายเยอะจัง cooldown เร็วนะมั้ง
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
この世界での強さは
ผมยื้อฮะผมล่อให้ได้นะ
単なる幻想に過ぎない。そんなものより
ระวังพุ่มไม้
もっと大事だ。
ตายแล้ว
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ไปตีกลางตีคองก็ตีกลางได้เลยนะครับ ตีคองก่อน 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 จะเอาล่าง มันไม่มีใครมากลาง
skill ultimate
โหแต่ตี object ช้าวะ
ยังไม่พร้อม
ก็ต้องน่าจะต้องไปกลางก่อนปะอย่างงี้ เอ้ย แต่มันไหลลงมาล่างแหละ มันไม่มาหรอก มันไม่เอากลางหรอก สวย โอเค ผมตาย โอ้ย ช้าไปว่ะ วิเดียวเอง วิเดียวจริงๆ ถ้าคองตายเร็วกว่านี้ได้ buff เอ้ย แต่ buff มันไม่มีแล้วนี่หว่า ใช่ไหม ตีป้อมอ่ะ โอ้โห ไม่อ่านแพทอีกแล้วครับท่าน
กำลังไป
ได้
You have defeated an enemy.
โอ้ย ออกได้บอโอเค
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
ตามนั้น เยอะเกินวะ
それがレベル制 MMO の理不尽さなんだ。
ต้องมีคนเอียงลงล่างหน่อยมันอยู่บนเยอะไปแถมเสียป้อมด้วย
この世界での強さは。
ขอรับด้วยนะเว็บล่างอ่ะโอเค ข้างบนอย่าฝืนมากนะครับเราไม่มีป้อมแล้วนะ จะสลับก็สลับครับหาจังหวะดีๆน่าจะดักฆ่าเรียวมาได้ตัวนึง
まだだ。
ระวังพุ่มไม้
โอ้โห คาตาคิซึมน่ารำคาญจังเลยขอรับ พี่ทำจังหวะกดอันติผมพลาดไปนะ
君は何があろうと返してみせる。あの世界。
เดี๋ยวมาต้องกันกลาง เราน่าจะได้ล่าง ไม่ทัน เอ้ยมันอยู่ตรงนี้2ตัวนะบนโอ้โหเดี๋ยวผมไปโถมบนให้แล้วกันอย่างนั้นน่ะ
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。
ใช้เวลานานมากเลยอ่ะบนมันยังไม่มีรอยขีดข่วนเลย
そんなものよりもっと大事なものがある。
หลบเลยหลบเลยเดี๋ยวพี่จัดการเองไอ้น้อง
ฝากดูแลป้อมด้วย
อย่าให้ป้อมพี่แตกก็พอใช่ ไปนอนซะ
誰か
นอนได้แล้ว
スターパー。
You have defeated an enemy.
ตัดเลือดเลยน้องจังหวะนี้ ไปอยู่กลางอะ
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
ไปอิลูเมียเลยจังหวะนี้ เรียบร้อยสตาร์เบิร์ดสตรีมโดนมีหน้าโอ้เหลือจะเชื่อว่ะ
An enemy has been defeated.
ใกล้สุดใช่ไหม บอกฉันทีโอเค
An enemy has been defeated.
ข้างล่างระวังนะครับมัน
スターバーストストリーム。このゲームは遊びじゃないんだ。
รีนะ คลิปตัวนี้เลือดเท่าไหร่อ่ะ อยากรู้จังแฮะ
Your team has destroyed a tower.
こいつを殺す。
Dark Slayer has been defeated. Holy Dragon has been defeated. Dark Slayer has been summoned.
มันเห็น ไปเลี้ยงยอนก็ได้นะครับ
レイジスパイク。
หาเหยื่อหาเหยื่อ มีแน่นอน โอ้โห แสบตากันเลยทีเดียว
An enemy has been defeated.
ซื้อ ล็อกอัพ ล็อกขา ตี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 ล็อกขาอีกทีนึง โอเค โอ้คีบไม่เข้าป้อมครับคีบไม่เข้าคีบไม่เข้า มันเหมือนมันเหยียบอยู่ในป้อมแต่มันโอ้โหเหี้ยปากกูเกือบตาย นี่คือเข้ายัง โอเคเข้าแล้ว โอ้มันก็ตายก่อนอยู่ดีอะทำไมไม่ฮิวคีปเฮเลน โอ้มันฮิวคีปได้รู้ไหม โอ้มึงไม่เข้าอีกแล้ว มันคีปไม่เข้า พอเลยไอ้เหี้ยคีปตัวนี้นะ พอเลย คีปกระจอก
数字が増えるだけで無茶な差がつく。
Your team has destroyed a tower.
กำหมัดเลยเฮียเอาอีกบอกกูกำหมัดเลย
Your team has destroyed a tower.
このゲームは遊びじゃないんだ。
ตายเนี่ยตายเนี่ย
終わりだ。
โอ้ย ถ้ามีหน้ามันแบบโลกนิดนึงนะ ตายหมดเลยนะเมื่อกี้ แต่มันไม่โลกอะดิ ผมต้องมีบูไง เซตนี้ไม่มีล็อกคูลดาวน์ไง มีแต่พลัง เมื่อกี้ถ้ามันเข้าไปในวงไฟนี่บอกเลย โอ้โห บอกเลยว่าแห้งอะทีมแห้ง ได้นะครับ เซตบนเลย เซตบนเลย แล้วเราจะได้ป้อมหนึ่ง มันจะเข้า3ทางพอดีเป๊ะ สะบัด ตาย ตายจริงย้อนกูเนี่ย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ได้บอ จบได้นะ เอาเปล่า แทงกลางให้หน่อยดิแป๊บนึง
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ปล่อยเลยไปเลย
Your team has destroyed a tower.
เฮีย โยนแล้ว โยนแล้วเออนี่โยนแล้วนี่โยนแล้ว
Shut down. An ally has been
โอเคสู้ก็ได้มาโอ้โห ไม่ไอจังหวะแทงอ่ะน่าจะเข้าแล้วออกเลยเว้ยมันต่อไม่ได้ว่ะ
Double kill.
มันฟิกว่าผมต้องอันติอ่ะ
俺は
เดี๋ยวนี้เขาเอาอิลูเมียมาสปิดพุทกันแล้วเนี่ย ผมเคลียร์คองนะ โอ้คองโคตรกากเลยอะ บางจัด ไอ้ตุ๊กตุนนี่ยังถึกกว่าคองอีกอะ
この世界での強さは
<laughs>
単なる元素に過ぎない。そんなものよりもっと大事なものがある。
ถึงเวลาพี่โชว์แล้วน้อง ถึงเวลาพี่โชว์แล้วน้อง
Triple kill.
ต้องการกำลังเสริม
น้องก็เห็นช็อตหล่อเท่ของ Allain นะ ออกมาดิ 1 2บัม บอกแล้วช็อตหล่อเท่ของ Allain
Has been defeated.
แต่ไม่ได้ทำอะไรเลย Starburst Stream ถือว่า Allain เกมแรกก็ไม่มีอะไรต่างจากเดิมครับ Allain ก็ยังคงเป็น Allain อยู่ดี ก็ยังเป็นคิริโตะคุง นี่เดือนหน้าที่1แน่นอน
Don't you think the moon is delightful tonight?
เป๊ะ ทำเยอะอยู่ แต่ถ้าเราไม่โยนก็มีลุ้นอยู่นะ โอ้ damage ตึงจัด หมายถึง damage ต้นอ่อนนะตึงจัด <laughs> หาเกิน โรมิงที่แท้ true เลยวะ